เราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ มีอยู่ 3 อย่างนะครับ มีน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็มีซันไลต์นะครับ ผสมกัน 2 อย่างนะครับ ด้วยอัตราส่วนเท่ากันนะครับ โอ้โห ดำสนิทเลยครับ สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ ก็เป็น CEO ของ one2auto วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการดูแลนะครับพลาสติกไม่ได้ดำอย่างที่ใจเราคิดนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้ประหยัดนะครับ วันนี้ใครที่ใช้รถนะครับ แล้วมีพลาสติกนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีคราบขาวๆเกาะอยู่นะครับ เราอาจจะบอกว่าซื้อของนะครับที่เป็นคุณภาพหน่อยนะครับ มีน้ำยานะครับที่ของ one2auto ใช้กันอยู่นะครับ ก็ มีแบบสำเร็จรูปนะครับ แต่ถามว่าวันนี้เนี่ย tumtips ไม่ได้มาให้ซื้อของนะครับ ไม่ได้มาเพื่อขายของ เราจะมานำเสนอวิธีการดูแลรักษายังไง ที่มีอุปกรณ์ใช้อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ประหยัดแล้วมีคุณภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งของที่เราเตรียมมานะครับ อะไรจะดีกว่ากันนะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ มีอยู่ 3 อย่างนะครับ มีน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็มีซันไลต์นะครับ ผสมกัน 2 อย่างนะครับ ด้วยอัตราส่วนเท่ากันนะครับ แล้วเรามาเขย่านะครับ ฉีดใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพว่าเป็นแบบไหนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาของ one2auto เรามาลองกันดู เราก็ใส่นะครับ น้ำมัน ซันไลต์ลงไปก่อนนะครับ20 ปั๊มนะครับปึ๊บ พอมีจำนวนนะครับ เราใส่น้ำมันนะครับ พืชไปนะครับ ด้วยส่วนผสมเท่าๆกันนะครับ ก็20 ปั๊มเรากะดูนะครับ แล้วเราปิดฝานะครับเขย่าก่อน เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้น้อยมากนะครับ เพราะว่าพลาสติกที่เรามีอยู่เนี่ย แล้วก็ฟองน้ำนะครับ เรามาเขย่านะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอย่างละครึ่งนะครับ เราจะทดสอบก็คือ อยากจะให้รู้ว่าความแตกต่างของสิ่งที่ประดิษฐ์เองในการประหยัดนะครับ กับ ของสำเร็จรูปนะครับ คุณภาพใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ เราฉีดไม่ต้องเยอะนะครับ ใช้ฟองน้ำนะครับ
ที่ทำข้างที่ทำข้างที่ไม่ทำชัดมากเลย
ผมบอกว่าวันนี้เนี่ย ประหยัดนะครับ แล้ว มีความรู้นะครับ หาง่ายๆ ผมบอกว่านี่ครับ นี่ครับ
นี่ทุนเท่าไหร่เนี่ยพี่ตั้ม
อันนี้ต้องบอกว่า สิ่งของที่เรามีอยู่ในบ้านนะครับอย่างเช่นน้ำมันพืชเนี่ยก็หาได้ตามครัวนะครับแล้วก็ซันไลต์นะครับ ผมบอกว่านี่ครับจะให้ผมจะทำแค่ครึ่งเดียวนะครับให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ นี่ครับกรอบป้ายทะเบียนนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ กรอบป้ายทะเบียนนะครับทำครึ่งหนึ่งนะครับ นะครับ เช็ดครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ก็บอกว่าที่ one2auto ใช้กันอยู่นะครับก็เป็นน้ำยาที่เคลือบพวกพลาสติกนะครับโดยตรง นะครับเราก็บอกว่าเขย่าเขย่าเขย่านะครับ ฉีดนะครับ
คืออันนี้คือโดยตรงเลย
โดยตรงที่ one2auto ใช้กันอยู่
เท่าไหร่พี่ตั้มอย่างนี้
ผมบอกว่า300กว่าบาทนะครับกระป๋องนึง300กว่าบาทซึ่งวันนี้มันก็ใช้เยอะนะครับกว่ามันจะดำกว่ามันจะอะไรพวกนี้ผมนึงบอกว่าคุณภาพนะครับนี่ ครับ ใกล้เคียงนะครับ ผมบอกว่าใกล้เคียงกันเลย นะครับ ไม่แตกต่างเคล็ดลับดีๆของ one2auto นะครับไม่ได้มาขายนะครับแต่มาให้ทุกคนเนี่ยรู้นะครับถึงวิธีการ ทำยังไงดูแลรักษายังไงให้ถูกต้องให้ถูกวิธีนะครับวันนี้ใครที่ดูนะครับรายการ tumtips ขอให้ช่วยเป็นกำลังใจนะครับด้านข้างนะครับเราก็มาลองกันนะครับด้วยน้ำยาที่เราทำผลิตเองนะครับ เราผลิตเองนะครับดูนะครับจากวัสดุที่เป็นขึ้นคราบขาวๆนะครับเราก็ทาลงไปนะครับปึ๊บนะครับ โอ้โหดำสนิทเลยครับ น่าเป็นไงครับ โอ้โหดูครับ ช็อตนี้นะครับตั้มต้องบอกว่านี่ เป็นไงครับ
บนล่างคนละเรื่อง
โอ้โห รถคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับเราเอามา test ให้ดูเพราะเรายังไม่ได้เก็บสีเก็บรายละเอียดเราจึงมาทำให้ดูนะครับว่าความแตกต่างของการทำงานนะครับขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วจะสวยยังไงดียังไงนะครับชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะครับมันอาจจะเสื่อมคุณภาพแต่เราทำให้มันกลับมามีคุณภาพเหมือนเดิมแล้วใช้งานได้สวยๆงามๆนะครับโดยประหยัดนะครับ แบบนี้เลยนะครับดูกันจะๆนะครับผมครับ ก็วันนี้one2auto นะครับก็ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตั้มone2auto ด้วยนะครับขอบคุณครับ